ดิฉันนางสาวปานชนกเชิดสังวาน เป็นตัวแทนฝ่ายนำเสนอจากโรงเรียนนครพนมวิทยาคมค่ะ วันนี้จะมานำเสนอโจทย์ฟิสิกส์สัประยุทธ์ในหัวข้อเรื่อง แตรลมลูกโป่งค่ะ จากโจทย์ปัญหา แตรลมอย่างง่ายสร้างได้จากการขึงลูกโป่งครอบปากภาชนะขนาดเล็ก หรือถ้วยที่มีท่อเจาะผ่านจากก้นถ้วยไปยังปากถ้วย เมื่อเป่าลมผ่านรูขนาดเล็กที่อยู่ด้านข้างของภาชนะจะมีเสียงเกิดขึ้น จงสืบเสาะว่าปัจจัยที่เกี่ยวข้องส่งผลต่อเสียงที่เกิดขึ้นอย่างไรสำหรับ keyword ของโจทย์ปัญหานี้ก็คือ สร้างแตรลมอย่างง่ายด้วยการขึงลูกโป่งครอบปากภาชนะขนาดเล็กแล้วเจาะรูด้านข้างค่ะ แล้วก็ปัจจัยที่ส่งผลต่อเสียงค่ะ จากโจทย์ปัญหาเราจึงนำมาวิเคราะห์โจทย์โดยการสร้างแตรลมดังภาพค่ะ ซึ่งส่วนประกอบของแตรลมลูกโป่งของเราก็ได้แก่แก้วพลาสติก ท่อ พี วี ซี ลูกโป่ง แล้วก็เจาะรูด้านข้างค่ะ จากโจทย์ปัญหาเราก็ยังสงสัยนะคะว่า ปัจจัยใดบ้างที่ส่งผลต่อเสียงที่เกิดขึ้น แล้วเราเนี่ยจะควบคุมความดันอากาศได้อย่างไรค่ะ ดังนั้นเราจึง create ท่อเก็บความดันขึ้นมาค่ะ โดยเราจะใช้สาย Gas Pressure Sensor ต่อลงไปในท่อเก็บความดัน และเราจะเชื่อมสายเข้ากับ Data Logger ค่ะ เพื่อเราจะสามารถอ่านค่าความดันที่เราให้ในแต่ละครั้งได้นั่นเองค่ะ และจากกราฟนะคะจะเป็นกราฟแสดงให้เห็นถึงการปล่อยความดันของเราในการทดลองค่ะ คำถามจากโจทย์ปัญหาปัจจัยใดบ้างที่ส่งผลต่อเสียงที่เกิดขึ้น เราจึงเลือกศึกษาปัจจัยที่เป็นประเด็นสำคัญในการเกิดเสียงค่ะ นั่นก็คือ หนึ่ง ศึกษาความดันของอากาศ สอง ศึกษาระยะห่างของท่อจากปากแก้ว สาม ศึกษาขนาดของท่อ และ สี่ ศึกษาความยาวของท่อนั่นเองค่ะ ทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง ธรรมชาติของเสียง เสียงเป็นคลื่นความดันตามยาวค่ะ จะต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ ซึ่งเสียงเนี่ยก็เกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ ซึ่งในการสั่นสะเทือนนะคะ ก็จะเกิดการถ่ายทอดพลังงาน ทำให้เกิดเป็นช่วงอัดและช่วงขยายดังภาพค่ะ ความถี่ธรรมชาติของวัตถุแผ่นบางก็คือ เมื่อวัตถุแผ่นบางที่อ่อนตัว แล้วก็ถูกขึงให้ตึงเนี่ย เมื่อสั่นนะคะ จะทำให้สั่นด้วยความถี่ธรรมชาติได้หลายค่าค่ะ แหล่งกำเนิดเสียง แหล่งกำเนิดเสียงก็คือ วัตถุที่ทำให้เกิดเสียง เมื่อวัตถุนั้นเกิดการสั่นสะเทือนก็จะส่งผลต่อโมเลกุลของอากาศที่อยู่โดยรอบค่ะ ทำให้เกิดการถ่ายโอนโอนโมเมนตัมจากโมเลกุลหนึ่งไปยังโมเลกุลหนึ่งค่ะ ดังนั้นเราจึงนำมาสู่การทดลองตอนที่หนึ่ง ศึกษาความดันของอากาศที่ส่งผลต่อระดับความเข้มเสียงค่ะ วัตถุประสงค์สมมติฐานและตัวแปรในการทดลองดังสไลด์ค่ะ แล้วก็ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนะคะ เราใช้ทฤษฎีสมการทฤษฎีจลน์ของแก๊สจากสมการ พี วี เท่ากับ หนึ่งส่วนสาม เอ็น เอ็ม วี กำลังสอง ซึ่งจะเห็นว่าเดลต้า P ของเราเนี่ยจะแปรผันตรงกับ V กำลังสองค่ะ ความเข้มเสียง ความเข้มเสียงก็คือกำลังของเสียงที่แหล่งกำเนิดเสียงส่งออกไปต่อ หนึ่ง หน่วยพื้นที่ของหน้าคลื่นทรงกลมค่ะ จากสูตรสมการพื้นฐานก็คือ I เท่ากับ P ส่วน สี่ พาย r กำลังสอง และอีกสมการหนึ่งก็คือ I เท่ากับ A กำลังสองส่วนด้วยโลสอง สองโล V ค่ะ ซึ่งจะเห็นว่า I เนี่ยจะแปรผันตรงกับ แอมพลิจูดกำลังสองค่ะ ระดับความเข้มเสียงก็คือปริมาณที่ใช้บอกความดังของเสียงค่ะ โดยเราจะเทียบกับความดังที่เราต้องการวัดในขณะนั้นกับความดังที่น้อยที่สุดค่ะ นั่นก็อยู่ที่ สิบยกกำลังลบสิบสอง วัตต์ตารางเมตรค่ะ และนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ในการทดลองของเราดังสไลด์ค่ะ และวิธีการทดลองของเราเราก็จะเซตอุปกรณ์ดังภาพค่ะ และเราจะเพิ่มความดันไปทั้งหมด หก ค่าด้วยกันค่ะ และหลังจากนั้นเราจะใช้ sound meter วัดระดับความเข้มเสียงค่ะ ซึ่งค่าระดับความเข้มเสียงของเราเราจะใช้ค่า max ค่ะ ที่ได้ที่อ่านได้จาก sound meter ของเราค่ะ จากการทดลองเราจึงได้ตารางบันทึกผลการทดลองดังสไลด์ค่ะ ซึ่งเราก็ทำการทดลองทั้งหมด สาม ครั้งค่ะ จากนั้นเราจึงนำมาพลอตกราฟความสัมพันธ์ระหว่างความดันอากาศกับระดับความเข้มเสียงค่ะ จะเห็นว่าเมื่อเราเพิ่มความดันมากขึ้นเนี่ยจะทำให้ระดับความเข้มเสียงของเรามีค่าเพิ่มมากขึ้นเช่นกันค่ะ และนี่ก็จะเป็นวิดีโอแอนิเมชันนะคะ คือเราจะเปรียบเทียบแตรลมที่มีความดันอากาศน้อยกับแตรลมที่มีความดันอากาศมากค่ะ จะเห็นว่าวิดีโอแรกเนี่ยเมื่อเราให้ความดันอากาศมากจะส่งผลให้โมเลกุลของอากาศที่อยู่ในแตรลมเนี่ยเคลื่อนที่ได้ช้าค่ะ แต่เมื่อเทียบกับรูปที่วิดีโอที่สองค่ะ เราให้ความดันอากาศเนี่ยที่มากกว่า ดังนั้นจะทำให้โมเลกุลของอากาศเนี่ยเคลื่อนที่ได้เร็วมากกว่าแตรลมรูปที่หนึ่งค่ะ ซึ่งการที่โมเลกุลเนี่ยเคลื่อนที่ได้เร็วจะทำให้ระยะยืดของลูกโป่งเนี่ยยืดออกมามากค่ะ ดังนั้นเมื่อระยะยืดออกมามากเนี่ยจึงส่งผลต่อแอมพลิจูดที่เพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ เราจึงสรุปได้ว่าเมื่อความดันเพิ่มขึ้นจะทำให้แอมพลิจูดเพิ่มขึ้น ความเข้มเสียงของเราก็เพิ่มขึ้น ดังนั้นจึงเป็นไปตามแนวสมการค่ะ ที่ I เนี่ยแปรผันตรงกับแอมพลิจูดกำลังสองค่ะ นำมาสู่การทดลองตอนที่สอง ศึกษาระยะห่างของท่อจากปากแก้วที่ส่งผลต่อความถี่เสียงค่ะ วัตถุประสงค์สมมติฐานและตัวแปรในการทดลองดังสไลด์ค่ะ ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องความถี่ธรรมชาติของวัตถุแผ่นบางกลม จากสมการ F เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดหกหก ส่วน D square root T sigma เราได้อ้างอิงจากริชาร์ด อีเบิร์กกับดาวิด จี สโต๊กค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าความถี่เสียงเนี่ยจะแปรผันตรงกับความตึงของลูกโป่งนั่นเองค่ะ อุปกรณ์ในการทดลองของเราดังสไลด์ค่ะ และเราก็จะเซตอุปกรณ์ดังภาพเช่นเดิมค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราจะควบคุมความดันของอากาศให้อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ กิโลพาสคาลทุกครั้งค่ะ ในการเลื่อนระยะของท่อ และจากภาพนะคะจะเป็นระยะห่างของท่อจากปากแก้วค่ะ ที่เราได้ทำการศึกษาในตอนนี้นี่เองค่ะ จากนั้นเราจะบันทึกเสียงด้วยโปรแกรม Audacity ค่ะ และนำมาวิเคราะห์ความถี่เสียงด้วยโปรแกรม Spectrum Analyzer Polyph ค่ะ และก็จะได้ตารางบันทึกผลการทดลองดังสไลด์ค่ะ จากนั้นเราจึงนำมาพลอตกราฟความสัมพันธ์ระหว่างระยะห่างของท่อจากปากแก้วกับความถี่เสียงค่ะ จะเห็นว่าเมื่อระยะห่างของท่อจากปากแก้วเพิ่มมากขึ้น จะส่งผลให้ความถี่เสียงของเราเพิ่มมากขึ้นค่ะ เนื่องมาจากความตึงของลูกโป่งของเรามีค่าเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ จากการทดลองตอนที่สองเราจึงสามารถสรุปได้ว่า เมื่อระยะห่างของท่อจากปากแก้วเพิ่มมากขึ้นเนี่ย จะส่งผลให้ความถี่ของเราเพิ่มมากขึ้นค่ะ ซึ่งก็เป็นไปตามดังสมการ F แปรผันกับ square root T นั่นเองค่ะ และนำมาสู่การทดลองตอนที่สาม ศึกษาขนาดของท่อที่ส่งผลต่อความถี่เสียงและระดับความเข้มเสียงค่ะ วัตถุประสงค์สมมุติฐานและตัวแปรในการทดลองดังสไลด์ค่ะ และก็จะเป็นอุปกรณ์ในการทดลองของเราค่ะ จากนั้นเราก็จะเซตอุปกรณ์ดังภาพเช่นเดิมค่ะ แล้วก็ควบคุมความดันของอากาศให้อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ กิโลพาสคาลทุกครั้งค่ะ และเราจะเปลี่ยนขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของท่อทั้งหมด สี่ ขนาดดังสไลด์ค่ะ และนี่ก็จะเป็นภาพเปรียบเทียบขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของท่อที่ส่งผลต่อความตึงของลูกโป่งของเราค่ะ จะเห็นว่าท่อเนี่ยที่มีลักษณะแตกต่างกัน ความตึงหน้าพื้นที่หน้าตัดของลูกโป่งเนี่ยก็มีลักษณะแตกต่างกันค่ะ นั่นก็บ่งบอกถึงความตึงของลูกโป่งนั่นเองค่ะ แล้วเราก็จะได้ตารางบันทึกผลการทดลองดังสไลด์ค่ะ จากนั้นเราจึงนำมาพลอตกราฟความสัมพันธ์ระหว่างเส้นผ่าศูนย์กลางของท่อกับความถี่เสียงและระดับความเข้มเสียงค่ะ จะเห็นว่าเมื่อเราเพิ่มเส้นผ่าศูนย์กลางของท่อมากขึ้น จะทำให้ความถี่เสียงของเราเพิ่มมากขึ้นค่ะ และจะทำให้ระดับความเข้มเสียงของเราเนี่ยมีค่าเพิ่มมากขึ้นเช่นกันค่ะ จากการทดลองในตอนที่สาม เราจึงสามารถสรุปได้ว่าเมื่อเส้นผ่าศูนย์กลางของท่อมากขึ้น จะส่งผลให้ความตึงของลูกโป่งเพิ่มมากขึ้น ซึ่งก็จะส่งให้ความถี่เนี่ยเพิ่มมากขึ้นค่ะ และแอมพลิจูดก็เพิ่มมากขึ้น ดังนั้นจึงทำให้ระดับความเข้มเสียงของเรามีค่าเพิ่มมากขึ้นเช่นกันค่ะ และนำมาสู่การทดลองตอนที่สี่ ศึกษาความยาวของท่อที่ส่งผลต่อความถี่เสียงค่ะ วัตถุประสงค์สมมติฐานและตัวแปรในการทดลองดังสไลด์ค่ะ จากสมการนะคะ เราจะใช้สมการการสั่นคลอนของท่อใบเปิดค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเราก็จะเซตอุปกรณ์ดังภาพเช่นเดิม แล้วก็ควบคุมความดันของอากาศให้อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ กิโลพาสคาลทุกครั้งเช่นเดิมค่ะ และเราจะเปลี่ยนความยาวท่อทั้งหมด สาม ขนาดด้วยกันค่ะ มี สิบแปด เซนติเมตร ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตร แล้วก็ สี่สิบ เซนติเมตรค่ะ แล้วก็จะได้ตารางบันทึกผลการทดลองดังสไลด์ค่ะ จากนั้นเราจึงนำมาพลอตกราฟความสัมพันธ์ระหว่างความยาวท่อกับความถี่เสียงและระดับความเข้มเสียงค่ะ จะเห็นได้ว่าเมื่อความเมื่อความยาวท่อมากขึ้นจะส่งผลให้ความถี่เสียงมีค่าลดลงค่ะ แต่จะทำให้ระดับความความเข้มเสียงเนี่ยยังคงมีค่าเท่าเดิมค่ะ ดังนั้นเราจึง สามารถสรุปได้ว่าเมื่อความยาวท่อมากขึ้นจะทำให้ ระดับความเข้มเสียงเท่าเดิมแต่ความถี่เสียงเนี่ยจะลดลงค่ะ แล้วก็ดังนั้นเราจึงสามารถสรุปปัจจัยที่สำคัญในการเกิดเสียงของเราก็คือ หนึ่ง ความดันอากาศ สอง ระยะห่างของท่อจากปากแก้ว สาม ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของท่อ และ สี่ ความยาวของท่อค่ะ สำหรับโรงเรียนนครพนมวิทยาคมก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
บันทึกไว้นะ บันทึกตรงนี้ใช่ไหม บันทึกไว้